เพื่อนๆหลายคนอาจลงคลิปไปเยอะแล้ว เพื่อนๆหลายคนอาจมีผู้ติดตามเยอะ บางคนก็น้อย บางคนก็มาก บางคนมีผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ละเวลาเราลงคลิป แต่ทำไมไม่มีคนดู สังเกตไหมครับ แล้วก็เพื่อนๆมีผู้ติดตามน้อยทำไมลงคลิปมีคนดูสม่ำเสมอ ใช่ไหมครับ ทุกอย่างมันมีข้อแตกต่างและคำถาม แต่ในวันนี้ผมจะ มาตอบคำถามสำหรับเพื่อนๆ หรือเป็นโจทย์ใหญ่ในวันนี้ หรือเป็นโจทย์ใหญ่ของ Facebook หรือพี่น้องชาวครีเอเตอร์ที่เปิดสร้างรายได้ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เขาบอกว่าเทคนิคง่ายๆในการเปิดการมองเห็นเพื่อนๆหลายคนอาจจะได้ยินกับ ครีเอเตอร์อื่นๆที่แนะนำมาเยอะแล้วนะครับสำหรับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเทคนิค 5 เทคนิคง่ายๆในการเปิดการมองเห็นไม่ยากเลยสำหรับ เรา เพียงแต่เราจะ ดูและปฏิบัติไหมนะครับ ทุกอย่างคือทุกคนต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายที่ชัดเจนแล้วคือความสำเร็จใช่ไหมครับ 5 เทคนิค ในการเปิดการมองเห็นมีอยู่ 5 ข้อแค่นั้นเองสำหรับใครหลายๆคนที่ยังไม่เคยทำหรือทำแล้ว แต่วันนี้ผมจะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆ 5 เทคนิคในการเปิดการมองเห็นนะครับ เอาละข้อ 1 คือ การทำคลิปวิดีโอที่ตอบโจทย์คนดูและตอบโจทย์เรา การทำวิดีโอแบบไหนครับ 1ละเพื่อนๆได้ประโยชน์นะเพื่อนๆสามารถแชร์ไปได้ นั่นแหละครับคือคอนเทนต์ กับเราที่เราสร้างขึ้นมาเอง เราจะทำคอนเทนต์แบบไหน นั่นแหละตอบโจทย์คนอื่นได้นะครับ เพื่อนๆสามารถแชร์และ <coughs> เล่าถึงประสบการณ์ของเราได้และคนอื่นบอกต่อๆกันไปได้ นะครับ อันนี้คือข้อ 1 ข้อ 2 คือ คอนเทนต์ตามกระแสนะครับ เรายกตัวอย่างสามารถยกตัวอย่างตามกระแสของ Facebook ได้นะครับ อย่าลืมว่า Facebook หรือ AI เขา จะ ตรวจหรือเขาจะเกาะกลุ่มตามกระแส ถ้าเราเกาะกระแสให้ถูกเราก็ไปตามถูกแน่นอนนะครับ ข้อ 3 การมีส่วนร่วมเป็นสิ่งสำคัญ การมีส่วนร่วม เกี่ยวกับวิดีโอที่เราลงโพสต์ที่เราทำนั่นแหละครับ คือการมีส่วนร่วมหมายถึงเพื่อนๆมาคอมเมนต์หรือเราเพื่อนๆเราไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนั่นแหละครับ อันนี้คือการมีส่วนร่วมหรือเราเปิดการมองเห็นบางคนบางท่าน ผมทำแล้วทำไมยังไม่ได้ นะครับ ฉันก็ไปทำแล้วทำไมยังไม่ได้ ฉะนั้นแล้วเราต้องทำให้ถูกจุดและตรงจุดนะครับ อันนี้คือข้อ 3 เรามาดูข้อ 4 ข้อ 4 เพื่อเปิดการมองเห็นเกี่ยวกับ การตั้งค่าเพื่อนมาคอมเมนต์เรา หมายถึงว่าสมมุติว่าวิดีโอนี้เราโพสต์มีเพื่อนมาคอมเมนต์เยอะนะครับ เราต้องเข้าไปตั้งค่าเพื่อให้เราเห็นเป็นคนแรก เพื่อเราจะได้ตอบ นะครับ อันนี้คือข้อ 4 เรามาดูข้อ 5 ข้อสุดท้ายคือนะครับ การไปตั้งค่านะครับ การซ่อนข้อความเว็บการพนันหรือลิงก์ต่างๆ อันนี้คือหลักเลยนะครับ ถ้าเราไม่ทำมันจะส่งผลเสียกับโพสต์หรือเพจเรานะครับ หรือการมองเห็นเขาจะ drop ลงสำหรับโพสต์นี้ นั่นแหละครับคือ 5 ข้อทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นคือองค์รวม แต่หัวใจหลักทั้งหมดทั้งมวล 5 ข้อนี้ผมจะสรุปให้ฟังว่าอันไหนคือหัวใจสำคัญนะครับ ในการเปิดการมองเห็น เพื่อคลิปเราจะได้เติบโตเพื่อคนอื่นจะได้มีการมองเห็นเพิ่มขึ้น และคลิปเราจะได้โตขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อนๆรู้ไหมว่า 5 ข้อทั้งหมดนี้คือหัวใจของการเปิดการมองเห็นนะครับ แต่หัวใจหลักในการเปิดการมองเห็นเพื่อจะต่อยอดคลิปวิดีโอให้เราไปสู่เป้าหมายได้ นั่นก็คือการมีส่วนร่วมการปฏิสัมพันธ์ และก็การคอมเมนต์และก็ทักทายเพื่อนๆ ในการทักทายนี้เรามีเทคนิคต่างๆไม่เหมือนกัน แต่ผมจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ลองไปทำดูได้แน่นอนนะครับ ฟังให้จบแล้วคุณจะได้คำตอบแน่นอนนะครับ คือเอาง่ายๆในการทักทายเพื่อนๆ บางคนจะมีเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างเช่นเพื่อนๆ เขาบอกว่าต้องไปดูเพจใหญ่ ใช่ถูกต้อง ไม่เกี่ยวกันกับเพจใหญ่เพจน้อย แต่มันขึ้นอยู่กับการใช้ถ้อยคำใช้ถ้อยคำยังไงครับพี่หนึ่งเคยสังเกตไหมครับ ชาวครีเอเตอร์หรือเพื่อนๆเขาทักทายกันในคอมเมนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์หรือวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นนะครับ บางคนก็ยังไม่กดไลค์บางคนก็ยังไม่ดู ต้องเข้าไปดูคอมเมนต์ก่อนอันดับแรก เพื่อนๆจะคอมเมนต์แบบไหนใช่ไหมครับ บางคนก็ดูคลิปวิดีโอให้จบ <coughs> บางคนก็ไม่ดูเห็นเพื่อนตอบแบบไหนก็ตอบไปแบบนั้น ถามว่ามันได้ไหม <coughs> มันได้ แต่ถามว่าเขาจะมาดูเราไหม มันยาก แต่เทคนิคของผมง่ายๆคือนะครับ สมมุติว่าเราลงคลิปวิดีโอแบบไหนนะครับ เราก็จะไปดูแบบนั้น อย่างเช่นเราเป็นครีเอเตอร์เราก็จะไปดูครีเอเตอร์เผื่อคลิปเราจะไปต่อยอดกับเขาได้ หรือตอบโจทย์กับเพื่อนที่คอมเมนต์ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าสวัสดีทักทาย สวัสดีทักทาย สวัสดีทักทาย ทานข้าวอร่อยอร่อยมาก มันเป็นคำเดิมซ้ำๆนะครับ เราจะทำยังไงล่ะพี่ เราลองไปทักความหมายที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะครับ อย่างเช่นว่าขอบคุณครับ ที่แบ่งปันความรู้ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆผมเลยขอสอบถามอันนี้แหละถ้ามันเป็นข้อความที่เราตอบไป คนที่เป็นเจ้าของโพสต์เขาก็จะเห็นโอ้ใช่ว่าโพสต์นี้มันมีความแตกต่างจากคนอื่นเขาก็เข้ามาดูโปรไฟล์เราว่าบุคคลนี้ฉันนี้คุณนี้เป็นใครเขาก็มาตอบเรานั่นแหละครับคือสร้างจุดเด่นสร้างตัวตนว่า <coughs> คอมเมนต์ตัวนี้มันต้องเป็นจุดเด่นแน่นอนนะครับไม่ใช่บอกว่าสวัสดีสวัสดีสวัสดีมันก็เป็นคำว่าทักทายเหมือนคนทั่วไป เขาก็ <coughs> แค่ผ่านไปแต่ถ้าเราลองคอมเมนต์เราลองคิดว่าโอเคฉันจะตอบคอมเมนต์คนนี้เพื่อให้เขา ตอบเขาว่ามันตอบโจทย์ว่าโอ้มันเป็นจุดเด่นของเขาว่าโอเคฉันต้องกลับไปดูโปรไฟล์ของคุณว่าบุคคลนี้เป็นใครนี่แหละครับเพื่อนๆลองไปทำดูว่ามันได้แน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆตอบ ตัวเองได้เพื่อนๆก็ไปต่อได้นั่นแหละครับไม่จำเป็นต้องไปดูวิดีโอเพื่อนทุกคน บางคนบอกว่าต้องไปมีปฏิสัมพันธ์ใช่ถ้าคุณไปมีปฏิสัมพันธ์เขาจะกลับมาดูเราใช่แน่นอนถามว่ามันจำเป็นหมดไหม มันดูถ้าดูทั้งวันมันก็ดูไม่หมดครับเพื่อนๆเราบางคนเราเลือกดูมันเลือกดูได้มันขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่เราจะตอบ ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราตอบให้ตรงจุดแล้วก็ถามให้ตรงจุดว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรอย่างเช่นว่า ฉันไม่เข้าใจตรงนี้ฉันไปตอบคอมเมนต์นี้ ยังไงคนที่เป็นเจ้าของคลิปเขาต้องมาตอบคุณแน่นอนว่าคุณดูคลิปเขาจริงๆใช่ไหมเพื่อนๆนั่นแหละครับไม่ใช่ว่าสวัสดีแต่คุณไม่ดูคลิปอะใช่ไหมใช่ฉะนั้นแล้วคุณอยากได้แค่ผู้ติดตามบางคนได้ผู้ติดตามเยอะ เอาจริงๆได้ผู้ติดตามเยอะเวลาลงคลิปเนี่ยไม่มีคนดูจริงๆถูกต้องไหมใช่นั่นแหละครับคือเราไม่มีสิ่งที่ชัดเจนกับเรานะครับบางคนยังได้ผู้ติดตามเยอะพอผู้ติดตามเยอะแต่ไม่มีคนดูคลิปนั่นแหละครับไปดู เพจผมนะตอนนี้ผมมีเพื่อนสมาชิก 6,000 คนเองแต่ทำไมผมไม่มีเพื่อนเยอะเพราะเราผมทำให้วิดีโอให้มีคุณภาพสร้างจุดตัวเองให้มันแข็งแกร่งขึ้นมานะครับ และสร้างคำถามและคำตอบตอบคำถามเพื่อนๆให้ชัดเจนและเพื่อนๆจะต่อยอดได้ โอเคนะครับลองไปทำดูเทคนิคง่ายๆนะครับลองตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่คิดว่ามันไปต่อได้ นั่นแหละครับอันนี้แหละคือการมีส่วนร่วมแน่นอนเลยยิ่งถ้าเราตอบเพื่อนในคอมเมนต์ได้ชัดเจนหรือถามอยากรู้นู่นนี่นั่นคนอื่นก็จะมาดูเราว่าโอเคบุคคลนี้เป็นใครเนาะทำไมตอบคอมเมนต์ได้หรือทำไมถามได้ประมาณนี้นั่นแหละคือการมีส่วนร่วมยิ่งมีส่วนร่วมมากปุ๊บ AI ก็จะมองว่าเรา บุคคลนี้โอเคช่วยในการเปิดการมองเห็นช่วยได้ทำเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมมากขึ้นนั่นแหละครับคือการเปิดการมองเห็น สังเกตไหมเพจใหญ่ๆทำไมเขาบอกว่าทำไมทักไปแล้วเขาไม่ตอบเขาไม่แคร์เราหรอกเพราะว่าเขาเพจเขาเติบโตแล้วทุกอย่างมันมีโปรแกรมบางครั้งเขาไม่ว่างก็ได้เพื่อนๆบางครั้งเขาตั้งโปรแกรมที่บอกว่าฉันมีเวลาตอบจริงๆอ่ะถ้าตอบหมดอ่ะมันตอบไม่หมดอย่างน้อยคุณก็โดนละโดนบัญชีถูกจำกัดนู่นนี่นั่นยิ่งเพื่อนเยอะมันก็ยิ่งป้องกันมันก็เยอะเพื่อนๆต้องเข้าใจฉะนั้นแล้วผมอยากให้เพื่อนๆเวลาตอบคำถามหรือเวลาตอบคอมเมนต์หรือจะทักทายเพื่อนต้องทักทายหรือตอบความคิดที่สร้างสรรค์ ตอบความคิดที่เขาจะต่อยอดให้เราได้ไม่ใช่ว่าสวัสดี ขอบคุณมากทักทายไม่ใช่ว่าเขาจะมาเห็นหรือ AI จะเห็นไม่ใช่นะครับถ้าเรา ตอบตรงจุดทักทายตรงจุดให้ต่อยอดกับเราไปได้เขาก็จะมาดูโปรไฟล์เราได้ และเพจของเราก็จะค่อยๆโตโอเคนะครับ5ข้อนี้ผมว่าตอบโจทย์กับเพื่อนๆหลายๆคนได้แน่นอนลองไปทำดูนะเทคนิค5ข้อนี้มันไม่ยากนะครับคอนเทนต์เราคิดนะครับคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์เราทำตามกระแส นะครับแล้วก็ การตั้งค่า นะครับเพื่อคนเพื่อนที่มาคอมเมนต์เราเห็นเป็นคนแรกเราจะได้ตอบนี่แหละคือหัวใจสำคัญแต่อย่าลืมตอบคอมเมนต์เพื่อนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ เพจหรือวิดีโอเราเติบโตขึ้นไปและที่สำคัญคือการซ่อนคอมเมนต์การพนันหรือเรามีคำเราก็ไปตั้งค่าแล้วก็แปะแล้วก็บันทึกได้นั่นแหละครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากไม่น้อย นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ